คู่เปิดรายการวันนี้ครับฝ่ายแดงนั่นก็คือรุ่งปราสาท ส.สิทธิโชคครับ น้ำเงินนั้นก็คือโชคชัยเกียรติมุกนพรัตน์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณชลอวิเศษชัยยะครับโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณชัยยุนชนะเทพจากวิลล่าคาเฟ่ มอบพวงมาลัยเป็นเกียรติกับนักมวยคู่แรกเชิญครับ
จบครับเหมือนเดิมนะครับว่าเตะก้านคอศอกกลับเขาเรานอกได้แอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะมอบเงินสวัสดิการให้ หนึ่งหมื่น บาทชกและเกิดบาดแผลแต่ก็มีเงินค่ารักษาพยาบาลเข็มละห้าร้อยบาทนะครับจระเข้ฟาดหางนอกได้แอนตาซินจ่าย สามหมื่น เบนห้าร้อยครับยาถ่ายพยาธิกล่องสีเหลืองเบเดียวครั้งเดียวมอบเงินสด สองพัน ให้แก่นายกคู่เอกนะครับ จี เอส ดี ตราแปลงสีฟันคู่เครื่องดื่มชูกำลังสดชื่นมีคุณค่าผสมโสมสกัดและน้ำผึ้งมอบทองคำหนึ่งบาทให้กับผู้ชนะในคู่ที่สามผู้ที่น็อกเร็วที่สุดในแต่ละสัปดาห์คาราเต้สางจัดแมลงน็อกเร็วมอบทองคำหนักหนึ่งบาทนะครับและวิลล่าคาเฟ่ปากซอยสุวิจัยคืนนี้พบสุรชาสมบัติเจริญยี่สิบแปดกุ้งสุทธิราชสามสิบเอ็ดบุญทนคนหนุ่มและสองมิถุนายนพบสิรินธานิยากรกับสามไม้พิรมพรที่สุดของความท้าทายบนแท่นหมุดดำขอเชิญนักกอล์ฟที่ต้องการพิสูจน์ฝีมือบนแท่นทีหลังสุดได้ที่สนามเนชั่นแนลพาร์ครามอินทราหลังเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวันพุธมาเป็นก๊วนห้าท่านราคากรีนฟรีท่านละห้าร้อยบาทครับโทรศัพท์ เก้าหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ถึงหกศูนย์ครับ
สำหรับประวัติคู่แรกของนักมวยพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์นะคะ มุมแดงก็คือรุ่งปราสาท ส.สิทธิโชติค่ะ ชื่อจริงคือบุญเทียมแขกสินธร น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ เป็นชาวจังหวัดราชบุรี ชกมวยมาทั้งหมด สี่สิบห้า ครั้ง ชนะ สามสิบสี่ ครั้ง แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะน็อกยกสาม ยุทธการนิ้งหน่องวิดีโอที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะสำหรับมุมน้ำเงินโชคชัยเกียรติมุกนพรัตน์ชื่อจริงศักดิ์ชัยชัยเศรษฐ์น้ำหนักที่มาชั่งเมื่อเช้า หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์นะคะ เป็นชาวจังหวัดตรังค่ะ ชกมวยมาทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบสาม ครั้ง แพ้ หก ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นไปแพ้คะแนนฟ้าหัวเราะสวนมิสกวันที่เวทีมวยราชดำเนิน ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ เชิญคุณหลุดท่าเตียนค่ะ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้คู่เปิดรายการ เป็นมวยหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ฮะ ฝ่ายแดงนี่ รุ่งปราสาท ส.สิทธิโชค ก็เป็นนักชก จากปากท่อราชบุรีครับ ล่าสุดนี่ ก็ทำไว้ดีครับ ชนะน็อกยกสาม ยุทธการนิ้งหน่องวิดีโอ วันนี้ไปสัมภาษณ์ไปคุยมาบอกว่า เตรียมตัวมาดีเนื้อตัวใช้ได้ครับไปดูตอนก่อนจะขึ้นชก ส่วนน้ำเงินโชคชัย เกียรติมุกนพรัตน์นี่ มาเช้ามาก็หนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์นี่ สบายสบายครับลดครึ่งปอนด์ลดปอนด์หนึ่งนี่เขาบอกว่า ไม่เป็นอะไร ไทยชกมวยอ้อมน้อยนี่ ต้องฟิตมาดีครับเพราะว่าการชั่งน้ำหนักนี่ชั่งเช้าชกเช้าครับ บางคนนี่บอกว่าไม่เคยมาชกอ้อมน้อยนี่ ชกแต่ตอนเย็นๆ นะฮะเวทีทั่วไปเวทีมาตรฐานนี่สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปแต่อ้อมน้อยนี่ ชกประมาณสิบเอ็ดเศษๆเกือบจะเที่ยง นะครับ ก็ต้องมีการฟิตซ้อมมาดีถ้าฟิตซ้อมไม่ดีถึงกับอ้วกเลยนะถ้าโดนเข่าโดนอาวุธหนักๆนี่ ลำส่งลำไส้นี่ไปหมดเหมือนกัน งั้นมวยอ้อมน้อยต้องฟิตดีครับฟิตไม่ดีลำบากครับมาแล้วอาจจะ ลำบากใจ น้ำเงินนั้นเป็นนักชกจาก จังหวัดตรังบ้านเดียวกันนายกชวนฮะ ก็พี่น้องชาวตรังเอาใจช่วย วันนี้จะเป็นยังไงล่าสุดนี่ไฟหลังนี่แพ้คะแนน หมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวชมยกที่สองต่อครับ ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สองเมื่อสักครู่นี้ ได้เสนอข้อมูลค้างไว้นิดนึงว่าโชคชัยนั้นไฟหลังสุดนี่แพ้คะแนนฟ้าหัวเราะที่เวทีมวยราชดำเนินครับ ก็เป็นมวยจากอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง มาดูนะครับว่าเป็นยังไง รุ่งปราสาทแดงครับ ซ้ายมือท่านผู้ชม โชคชัยขวามือครับ แม่โชคชัยวางแข้งขวานี่สวยครับ เข้าเต็มร่องเลยครับ นี่โดนโต้เหมือนกัน มัวแต่ชมโชคชัยนี่รุ่งปราสาทคงได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เลยดีดแข้งซ้ายมาเลย วางแข้งโอ้โหครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับ โดนซ้ายมาอีกแล้ว โดนเอามาขัดขวาไปด้วย อ้าวซ้ายไปอีกทีหนึ่ง แหมเป็นมวยครบเครื่องครับรุ่งปราสาท ดูแล้วการประกบคู่มวยคู่เปิดรายการวันนี้ ประกบได้ถูกคู่ครับ การออกอาวุธ ลำหักลำโค่นพอๆกันครับ อยู่ที่หลักเหลี่ยม อยู่ที่ ชั้นเชิงครับ เป็นยังไง รุ่งปราสาทรู้สึกว่าวันนี้ได้ใหญ่นิดหน่อยครับแต่ไม่มาก ต่อยขวาก็ที่ใบหน้าเตะซ้ายทีนึง ออกเป็นชุดเลยครับ ต่อยขวาอีกทีแล้ว ตามภูมิหลังตามประวัตินั้น นักชกฝ่ายแดงเป็นนักชกฝีมือครับทั้งคู่เลยครับ มา ดูครับ โชคชัยก็ไม่บาเหมือนกันโยนเข่าซ้ายเหมือนกัน ปั๊มตีครับตอนนี้โชคชัยตีขวาไป รุ่งปราสาทเตะขวา โยนเข่าขวาไปอีกทีนึง โชคชัย โยนทั้งแข้ง ทั้งหมัดเลยครับใส่ครับนั่นนะครับ มาตีเข่าเหมือนกับจะกินยาแล้วต้องเขย่าขวดนะครับ ดูครับหลักเหลี่ยมครับเบียดในใครดี พาเข้ามุมแล้วกรรมการชะลอวิเศษชัยยะแยกออกมา วางซ้ายไปอีกทีครับ รุ่งปราสาท ถีบซ้ายยันไว้ ไม่ทำท่าจะเตะไม่เตะครับ โชคชัยโยนเข่าขวารุ่งปราสาทตีเข่าขวาไป หักแล้วครับแล้วก็เตะขวาไปอีกทีครับหมดยกที่สองครับ
ผ่านไปสองยกครับก่อนจะชมยกสามเรามาชมภาพช้ายกที่สองกันดูนะครับระหว่างฝ่ายแดงก็คือรุ่งปราสาท ส.สิทธิโชคกับโชคชัยเกียรติมุกนพรัตน์ครับ มูลนิธิตรี รัตนโกสินทร์ในอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพระกินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ขอเชิญร่วมบริจาคบูชาเหรียญรัชกาลที่ห้าแมมมอสหมื่นปีนะครับประเดกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์จากงาช้างแมมมอสอายุนับหมื่นปีครับ บริจาคบูชาที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ดูยกสามครับท่านผู้ชมครับแม่ตอนนี้รุ่งปราสาท เหวี่ยงเลยครับ ผลักให้ลงล้มไปเลย ตัดกำลังไว้ก่อน โชคดีก็พยายามจะตีเข่าขวาแล้วครับโชคชัยครับ โชคชัยไม่รู้วันนี้จะโชคดีป่ะอ้าวล้มอีกแล้ว แม่ล้มแผลล้มแผลนี่ ล้มบ่อยๆลำบากครับ น้ำหนงน้ำหนักแรงต่างๆนี่มันถดถอยไปอ้าววางแข้งขวาเลยโยนเข่าซ้าย โชคชัยเดินจี้กันไปต่อยซ้ายต่อยขวาโยนเข่าซ้าย รุ่งปราสาทเน้นวันนี้เข้ามวยนิ่งครับ ไม่วอกแวกครับ มายังไงก็มาไปอย่างนั้นแล้วก็ คอยตั้งรับด้วยความสุขุมทำเรือภาพ วางแข้งซ้ายแล้ว โชคชัยพยายามเดินเข้าไปครับ แต่ก็โดนแข้งซ้ายสกัดไว้ตลอด ดูครับ เริ่มเบียดในเริ่ม สาดเข่ากันแล้วตีเข่า รุ่งปราสาทไม่ยอมครับพยายามจะ เตะซ้ายเข้าไปอ้าว แม่ โดนดอกนี้เข้าไปล้มไปแล้วโดนเข่าซ้ายไปด้วย วางแข้งซ้ายแล้ว แม่วันนี้คู่แรกนี่ประกบคู่มวยได้ถูกคู่เลยครับ อาวุธก็ดีลีลาการชกคล้ายๆกัน ยืนระยะใครดีกว่ากันครับ ถ้าเป็นหนังนี่ก็บอกหนังชีวิตนี่ต้อง ดูนานๆครับ ยังสรุปไม่ได้ นั่นแหละครับตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้พอจะเห็นอะไรลางๆแล้วครับเมฆหมอก เริ่มจะผ่านไปแล้วตีเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง รุ่งปราสาท มาร้อยยี่สิบสองพอดีพอดีพอดีครับ แต่ว่าโชคชัยนั้นมาร้อยยี่สิบสองปอนด์ครึ่งลดไปครึ่งปอนด์อ้าวตีเข่าซ้ายอีกทีหนึ่ง โยนซ้ายโยนขวาเลยครับ เตะขวาด้วย สกัดด้วยแข้งครับ ถีบขวายันไว้อีกแล้วโชคชัย ดูครับ ดูมุมกล้องของช่องสามครับมา ดูให้เห็นกันจ่าๆครับอ้าว ต่อยซ้ายต่อยขวาครับโชคชัย อ้าวต่อยซ้ายโดนใบหน้าครับ ลงภาษาที่สับศอกเลยครับ ถ้าแตกนี่แอนเตอร์ซินเขาจ่ายนะครับเข็มละห้าร้อยหมดยกครับ
ครึ่งทางครับเดี๋ยวเราติดตามชมภาพช้ากันของยกที่สามนภาแลนด์เตอร์เทนเมนต์ถนนบางขุนเทียนติดสถานีรถไฟบางบอนมีโชว์ตลกคาบาเร่กายกรรมคืนละห้ารอบครับนักร้องหนุ่มสาวกว่าสองร้อยชีวิตเก้ามิถุนายนพบชายามิตรชัยสิบเอ็ดยุ้ยญาติเยอะสิบห้าอาภาพรนครสวรรค์โชว์ทั้งสองราคาก็มีโชว์แต่ไม่มีชาและเฮเบิ้มดูแล มูลนิธิศรีรัตนโกสินทร์ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพระกินีเตอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณดีนะครับขอเชิญร่วมบริจาคบูชาเหรียญรัชกาลที่ห้าแมมมอสหมื่นปีประดิษฐกรรมล้ำค่าทางประวัติศาสตร์จากงาช้างแมมมอสอายุนับหมื่นปีครับรายได้สมทบทุนมูลนิธิช่วยประโยชน์ทางกุศลครับติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาทั่วประเทศครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่สี่ครับ มา ทางด้านของโชคชัยนั้นไปปลายนี่ ออกจะลุ่มล่ามไปหน่อยครับ เลยออกทะเลไปเลยครับทางด้านของโชคชัยตอนไปปลายยกนี่เจอทั้งแข้งเจอทั้งหมัดของลูกประสาทเข้าไปนี่ทำอะไรไม่ถูกครับ ดูยกสี่ครับ ยกสี่นี่จะลุ่มล่ามเหมือนเก่าหรือเปล่าหรือจะแก้ยังไง พี่เลี้ยงจะแก้ยังไงครับ อ้าวโดนแล้ว ทำท่าทำทางดีนะครับแต่ปลายยกที่แล้วนี่ออกไปลุ่มล่าม เลยเจอทั้งแข้งเจอทั้งหมัดนี่นะครับ ลุงประสาทวันนี้มานิ่งครับ วางแข้งซ้ายดักไว้นั่น ต่อยขวาไปอีกแล้ว โดนซ้ายแต่ละดอกนี่เข้าตลอดครับ อ่า ก็ดูจะดีหน่อยครับทางด้านของ โชคชัยนะครับวางแข้งขวามาดีครับแต่ว่าไม่ค่อยออก เท่าไหร่ แรงปลายจะแผ่วหรือเปล่าครับเพราะว่า ดูแล้วจะเหนื่อยๆไปนิดนึงครับถีบแล้ว เดินไล่บี้เข้าไปต่อยขวาต่อยซ้าย รุ่งปราสาทก็พยายาม ดักด้วยแข้งดักด้วยเข่าครับ ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับ ถีบขวาไป โยนซ้ายทีหนึ่ง ก็ดูแล้ว ทางด้านของ โชคชัยยังไม่ค่อยมั่นใจอะไรเท่าไหร่นะครับ มองพี่เลี้ยงบ้างมองเซียนบ้างไม่รู้จะทำยังไง เข้าไปก็โดนนะครับ ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นบุญรับหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันรับตลอดเหมือนกัน เข้าไปเป็นโดนแล้วครับ ต่อยขวาไม่โดนนะครับ อ้าวโดนฟันศอกสั้นๆ พยายามจะใช้หมัดแล้วครับหลังจากที่ ใช้อาวุธมาแล้วไม่ได้ผลครับหมดยกที่สี่ครับ
ท่านผู้ชมครับขอเชิญชมศึกรวมน้ำใจมหากุศลณฐานทัพมวยทัพเรือสงขลานะครับวันศุกร์ที่สองมิถุนายนผู้เอกแหลมสิงห์ปอธิวัฒน์พบกับหน้าสวนศศินฟ้ายิมครับท่านพลเรือตรีวรวุฒิเอี่ยมเจริญผู้บัญชาการฐานทัพเรือสงขลาเชิญชมนะครับ และเชิญศิษย์เก่าปกสรุ่นปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดรุ่นปีกศหนึ่งหก ของวิทยาลัยครูนครปฐมพบปะสังสรรค์วันเสาร์หน้าครับสามมิถุนายนเวลา สิบสองนาฬิกาที่ห้องอาหารโรงแรมริเวอร์นะครับถนนสายนอกอำเภอเมือง ถ้ายังต้องการจะติดต่อก็เชิญนะครับ แปดห้าแปด สามเก้าศูนย์หก หรือติดต่อคุณพัชรีคงนุชเชิญได้ครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับยกสุดท้ายครับยกที่ห้า ทางด้านของนักชกฝ่ายน้ำเงินคือโชคชัย ก็หันมาใช้หมัดนะครับ เพราะว่าตลอดสี่ยกที่ผ่านมานั้น ลำบากเหมือนกันครับสถานการณ์โดยทั่วไปลำบากครับอ้าว ดูครับนั่นแหละ รุ่งปราสาทเลยถีบซ้ายถีบขวาแล้วก็ ฟันศอกเข้าไว้ ไม่ยอมให้เข้ามาแล้วครับ พอดูแล้วทางด้านของโชคชัยนี่ จะออกทะเลนะครับ ตั้งแต่ปลายยกที่แล้วแล้วก็ยก เมื่อสักครู่นี้ก็ โดนไปเยอะครับ เข้าไปนี่เจอทั้งแข้งซ้ายแข้งขวา ถีบซ้ายอย่างนี้ครับรุ่งปราสาท ก็พยายามจะใช้หมัดนะครับ แต่ดูแล้วจะไม่ได้ผลครับ โดนทั้งแข้งโดนทั้งหมัดดักไว้ ต่อยซ้ายทีครับไปหน้า รุ่งปราสาทนี่วนออกไป เล่นเชิงไปเรื่อยครับ มา ก็ อายุนี่สิบเจ็ดปีครับนักชกฝ่ายแดงน้ำเงินก็สิบเจ็ดเท่ากัน กำลังกินกำลังนอนครับ แต่ว่าน้ำหนักนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสองครับ ปีกองเชิดแล้วครับ ส่วนคู่ที่สองนี่ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรดำ วอเดชวันมิตรครับกับแจ็คลูกหินอ่อนครับ โชคชัยก็พยายามเดินครับ เหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วครับหนึ่งนาทีเศษๆครับ วันนี้ในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยผู้คนยังแน่นขนาดเหมือนเดิมครับ ยัง สนับสนุนบอสบ็อกซิ่งโปรโมชั่นเหมือนเดิม ผู้ชมทางบ้านก็ยังชมกันอยู่ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทุกวันเสาร์ครับ วันนี้ล้างตาครับคู่เอก สมเดช เอ็ม สิบหก กับเสือหวนออุกฤษ คราวที่แล้วนั้นแพ้กันไปแบบเฉียดจิ๋วเลยครับ คราวนี้รักใครชอบใครก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้คู่เอกครับ กรรมการชลอวิเศษชัยยะก็รับใบให้คะแนนจากปิยะเหลงสุดใจ จิรศักดิ์แสงจำหลัด แล้วก็ คนสุดท้ายเดชชาติครับ ก็แน่นอนครับ รุ่งปราสาทส.สิทธิโชคเป็นฝ่ายชนะคะแนนโชคชัยเกียรติมุกนพรัตน์ครับเดี๋ยวชมคู่ที่สองต่อครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี